สิ่งที่เราบริษัทของเรานะครับยึดมั่นมาตลอดนะครับในการทำธุรกิจมามากกว่า 40 ปีนะครับก็คือเรื่องของความจริงใจนะครับแล้วก็การดูแลทุกปาร์ตี้ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวลูกค้าของเรานะครับตัวซัพพลายเออร์ของเรานะครับตัวพนักงานที่เป็นคนทำงานร่วมกับเรานะครับรวมถึงชุมชนรอบข้างนะครับ
ถนนคนพันล้าน The Billionaire Way
สวัสดีครับวันนี้รายการ The Billionaire Way ถนนคนพันล้าน ผมจะพาไปพบกับคุณณัฐพลดุษฎีโนดประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Food Moment คุณณัฐพลเนี่ยถือว่าเป็นผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรงเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าแนวคิดของผู้บริหารรุ่นใหม่แบบคุณณัฐพลเนี่ยมีวิธีการคิดยังไงไปครับ สวัสดีครับวันนี้รายการ The Billionaire ถนนคนพันล้านเราได้รับเกียรติจากคุณณัฐพลดุษฎีโนดประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Food Moment หรือว่า FM บริษัทน้องใหม่ในตลาดหลักทรัพย์ ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญของรายการสวัสดีครับคุณณัฐพลครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะสอบถามประวัติส่วนตัวก่อนว่าคุณณัฐพลเนี่ยอายุเท่าไหร่จบจากที่ไหนมาประสบการณ์ทำงานเป็นยังไงบ้างรบกวนเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ครับ ผมณัฐพลดุษฎีโนดนะครับปัจจุบันอายุ 45 ปีนะครับผมจบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนวัดสุทธิวรารามนะครับ แล้วก็จบปริญญาตรีจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับพอผมเรียนจบนะครับก็ได้ไปทำงานอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ ทำในสาขาที่เราเรียนมาเป็นโดยเป็นวิศวกรเครื่องกลนะครับอยู่ในบริษัท ไทยโอเลฟินจำกัดณตอนนั้นนะครับก็ทำอยู่ประมาณ3ปีนะครับก็มีโอกาสได้ไปศึกษาต่อที่ประเทศอเมริกานะครับก็ไปเรียนปริญญาโท ทางด้าน Supply Chain Management นะครับ พอเรียนปริญญาโทจบเรียบร้อยก็กลับมาทำงานที่ประเทศไทยนะครับอยู่ที่บริษัท TNT Logistics นะครับก็เป็นสาขา เกี่ยวกับด้านที่เราเรียนปริญญาโทมานะครับ ก็จุดเปลี่ยนสำคัญนะครับก็คือช่วงประมาณปี 47 นะครับก็ได้มีโอกาสนะครับได้เข้ามาช่วยงานธุรกิจที่เป็นของครอบครัวนะครับผมก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับด้าน
ครับ
อาหารสัตว์ณตอนนั้นครับผม
ปริญญาตรีจบมานี่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับปิโตรเคมี ปริญญาโทจบมาก็ทำงานที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกแต่ว่าพอเอาจริงๆมาทำธุรกิจของที่บ้านเนี่ยก็ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหารสัตว์ ไม่ทราบว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราได้นำสิ่งที่เราเคยเรียนรู้จากธุรกิจปิโตรเคมีธุรกิจโลจิสติกเนี่ยมาปรับปรุงใช้กับธุรกิจในครอบครัวของเรายังไงบ้างครับ
ครับ ก็คงเป็นเรื่องของการนำประสบการณ์นะครับการทำงานกับองค์กรชั้นนำนะครับที่เรียกว่าเป็นมาตรฐานเป็นสากล
ครับ
นะครับพอเราเข้ามา ช่วยทางธุรกิจที่เป็นครอบครัวณสมัยนั้นนะครับก็มาเริ่มงานในส่วนระดับผู้บริหารระดับกลางนะครับก็เป็นผู้จัดการโรงงานนะครับที่ดูแลการผลิตนะครับดูแลเครื่องจักรนะครับของโรงงานอาหารสัตว์ ก็มีการนำเทคโนโลยีอะไรต่างๆนะครับที่เป็นเกี่ยวกับด้านวิศวกรรมนะครับที่เราถนัดนะครับเข้ามาปรับปรุงนะครับแล้วก็ ดูแลแล้วก็ขยายประสิทธิภาพการผลิตของโรงงานครับผมในสมัยนั้น
ก็เข้ามาดูเรื่องกระบวนการผลิตเป็นหลักเลย
เป็นหลักเลยครับ
แล้ว ตอนนั้นเนี่ยธุรกิจที่พูดถึงเนี่ยก็คือธุรกิจผลิตอาหารสัตว์แต่ปัจจุบันเนี่ยธุรกิจของ FM เนี่ยคือธุรกิจแปรรูปไก่
ครับ
แปรรูปไก่ใช่ไหมครับ
ครับ
มันไม่ได้เกี่ยวข้องกันแล้วทำไม แล้วตอนนี้ธุรกิจอาหารสัตว์เนี่ยยังเหลืออยู่ไหมครับหรือยังไงครับ
ครับณสถานการณ์ตอนนั้นนะครับตอนที่ผมได้เข้า
ครับ
มาร่วมกับที่บริษัทนะครับก็มาเริ่มที่ในส่วนของ โรงงานอาหารสัตว์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ยังเป็นธุรกิจที่อยู่ในเครือเดียวกันอยู่นะครับ
ครับ
ก็ทางคุณพ่อนะครับก็ได้มอบหมายให้เข้ามาดูแลในส่วนของโรงงานอาหารสัตว์เพราะคิดว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญนะครับถ้าเราจะอยู่ในวงการอุตสาหกรรมไก่นะครับเราก็ต้องเรียนรู้ในทุกๆส่วนที่เกี่ยวข้องตั้งแต่อาหารสัตว์ แล้วก็การเลี้ยงสัตว์
ครับ
แล้วก็ถึงมาทำเรื่องของโรงชำแหละแล้วก็การแปรรูปครับก็เลยคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่สำคัญแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรมากๆณตอนนั้นนะครับจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งที่ทางบริษัทนะครับ
ครับ ครับ
มี วิสัยทัศน์แล้วก็มีนโยบายที่ เปลี่ยนแปลง business model ของเรานะครับโดยมาโฟกัสที่ เรื่องของฟู้ดมากขึ้นนะครับจากเดิมเราทำอาหารสัตว์เราเลี้ยงสัตว์นะครับก็มีการปรับเปลี่ยนมาโฟกัสที่
อือฮึ
เรื่องของโรงชำแหละไก่นะครับแล้วก็โรงงานแปรรูป ไก่ปรุงสุกเพื่อส่งออกนะครับณปัจจุบันทางบริษัทก็ ไม่ได้ทำอาหารสัตว์แล้วนะครับแต่ว่าก็มีการ sourcing จาก partner ของเรานะครับในเรื่องของ ตัวอาหารสัตว์หรือตัวลูกไก่อะไรพวกนี้ครับ
ปัจจุบันเนี่ยธุรกิจแปรรูป ซึ่งเป็นธุรกิจแปรรูปไก่หรือว่าธุรกิจอาหารเนี่ย คุณณัฐพลเข้ามาเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยมันเริ่มมีธุรกิจอยู่แล้วมันเป็นธุรกิจเดิมครอบครัวการเข้ามาของคุณณัฐพลเนี่ยต้องมีการปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานอะไรบ้างไหมมีการปรับปรุงวัฒนธรรมองค์กรหรือว่าอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ ก็เรียกว่า ส่วนตัวเราก็เรียกว่ามีการปรับตัวนะครับแต่ส่วนที่เป็น
ครับ
เกี่ยวกับบริษัทนะครับเราก็ปรับปรุงแล้วก็พัฒนานะครับ อย่างที่เรียนนะครับในช่วงแรกนะครับประมาณ7ปีแรกนะครับก็คงเป็นเรื่องของตัวเกี่ยวกับด้านวิศวกรรมนะครับด้านเครื่องจักรด้านโรงงานนะครับที่เราโฟกัสอยู่นะตอนนั้นนะครับ หลังจากที่ จาก เราเรียกว่าเรา ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาโรงงานจนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เริ่มมาดูเรื่องของการตลาดนะครับก็ประจวบเหมาะกับที่ ในโอกาสถัดมานะครับมีการเปิด โอกาส ในเรื่องของการส่งออกไก่ ไปที่ประเทศญี่ปุ่น
ครับ
นะครับซึ่งก็ผมก็ได้รับมอบหมายอีกเช่นเคยนะครับให้มาเป็น ผู้รับผิดชอบนะครับ ที่จะ ดูแลในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะครับ
อือฮึ
แล้วก็เรื่องของการตลาดนะครับ ซึ่งต้องเรียนตรงๆว่าก็ค่อนข้างเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะตอนนั้นนะครับเดิมเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเราส่งออกไก่อยู่นะครับจนกระทั่งถึงประมาณช่วงปี 45 นะครับที่มีวิกฤตไข้หวัดนกนะครับ ซึ่งก็ทำให้การส่งออกไก่ของประเทศไทยมันสะดุดไปนะครับ ทีนี้พอ กลับมาเปิดประเทศ
ครับ
ส่งออกไก่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับตัวโรงงานของที่ Food Moment เองนะตอนนั้นนะครับก็ยังไม่ได้เคยทำส่งออกมาก่อนนะครับเราก็เริ่มตั้งแต่ มาศึกษาพวกข้อกำหนดนะครับมาตรฐานต่างๆในการผลิตไก่เพื่อส่งออกนะครับโรงงานเราก็มีการปรับปรุง แล้วก็ modify ไปหลายๆส่วนเลยนะครับ เพื่อจะให้มันสอดคล้องแล้วก็ได้รับการรับรองตามมาตรฐานการส่งออกของกรมปศุสัตว์นะครับแล้วก็ มา step ถัดมาคงเป็นเรื่องของระบบการทำงานระบบควบคุมคุณภาพต่างๆนะครับเพื่อจะทำมาตรฐาน ของผลิตภัณฑ์เรานะครับยกตัวอย่างเช่นมาตรฐาน BRC นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็น เรียกว่าเป็นเรื่องที่เป็นความจำเป็นนะครับสำหรับการส่งออกสินค้าไก่ไปยังต่างประเทศอันนี้ผมก็ดูแลมาตั้งแต่เริ่มเลยนะครับแล้วก็จนถึงกระทั่ง พบกับลูกค้านะครับแล้วก็เริ่มทำการซื้อขายกันครับผม
ก็คือถ้าจะพูดกันง่ายๆคือในช่วงเริ่มแรกเนี่ยเข้ามาอยู่ในส่วนโรงงานเนี่ยมาปรับปรุงเรื่องของระบบโครงสร้างพื้นฐานซึ่งเป็น Facility ก่อน
ใช่ครับ
หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของโรงงานนะเราก็เริ่มมาขยายในส่วนที่เป็น Business ก่อนที่จะมาทำการตลาดในท้ายที่สุดใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
แล้วบริษัท Food Moment เนี่ย กำลังจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ อยากทราบว่าใครเป็นผู้ต้นคิดแล้วคุณณัฐพลเองเนี่ยนอกจากจะอยู่ในส่วนเริ่มต้นการเป็นผู้ต้นคิดแล้วมีส่วนร่วมในการทำ ผลักดันบริษัทเข้าตลาดยังไงบ้าง
เรียกได้ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับที่บริษัทของเราก็คือช่วงประมาณปี 2557 นะครับ ทางบริษัทเนี่ยได้ก่อสร้างโรงงานไก่แปรรูปปรุงสุก ของเราขึ้นมาเป็นแห่งแรกนะครับ
ครับ
เราก็ ผมก็มาช่วยดูแลตั้งแต่เรื่องของการออกแบบโรงงานนะครับแล้วก็เรื่องของการก่อสร้างนะครับแล้วก็พอโรงงานเสร็จนะครับเราก็เริ่มทำการตลาดนะครับแล้วก็ ผลตอบรับก็เรียกได้ว่า เป็นไปอย่างดีนะครับแล้วก็เป็นจุดสำคัญเลยที่ทำให้เราเนี่ยเริ่มเห็นถึงศักยภาพของไก่แปรรูปปรุงสุกของประเทศไทยนะครับที่ด้วยคุณภาพนะครับ
ครับ
ด้วยมาตรฐาน ด้วยต้นทุนนะครับเรามีโอกาสอีกมากที่จะโต แล้วก็ขยายไปในตลาดโลกนะครับก็เลยเป็นที่มาของ ดำริของคุณพ่อนะครับณตอนนั้นที่แบบว่าเราน่าจะ เตรียมวางแผนนะครับที่จะขยายอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเน้นไปที่ไก่แปรรูปปรุงสุกนะครับโดยแล้วก็ แหล่งเงินทุนมาจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับตอนนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของ โครงการที่ว่าเรามีความประสงค์จะเข้ามาระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ซึ่งก็ทางครอบครัวนะครับทางทีมบริหารก็เห็นด้วยนะครับทุกคนก็เห็นตรงกันนะครับว่าไก่แปรรูปปรุงสุกของเราเนี่ยมันโตได้อีกมากแต่เราเนี่ยต้องการเงินทุนนะครับแล้วก็มีต้องการที่จะ โตไปแบบว่าเป็นมืออาชีพนะครับผมก็เลยเป็นที่มาของ การเข้ามาระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ครับผม
ครับผมแล้วการเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย จะพูดกลับไปในเรื่องของพนักงานนี่หลังจากที่รู้ว่าบริษัทจะมีการปรับปรุงโครงสร้างเพื่อเข้ามาเป็นบริษัทมหาชนเนี่ยพนักงานให้ความร่วมมือพนักงานมี แรงจูงใจในการทำงานเพิ่มมากขึ้นไหมครับ
ครับตรงนี้ก็ ค่อนข้างเป็นที่เรียกว่าเป็นที่ฮือฮานะครับในหมู่พนักงานนะครับพอเราได้ประกาศวิสัยทัศน์ไปว่า อีก5ปีนะเราจะเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับ ก็เราก็คงต้องสื่อสารนะครับเป็นเรื่องสำคัญ ที่ให้พนักงานทุกคนทุกระดับรับทราบนะครับเพราะว่าพวกเขาทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมแน่นอนนะครับเราก็เรียกว่า ปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงพัฒนาไปในหลายๆมิติจริงๆนะครับในการช่วงประมาณ 3-5 ปีที่เราเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเข้า มายื่นไฟลิ่งนะครับผม ก็มีการทั้งเปลี่ยนระบบการทำงานนะครับให้ มีมาตรฐานมากขึ้นมีออดิตคนนอกเข้ามาตรวจสอบทั้งการควบคุมภายในนะครับมีเรื่องของการ เปลี่ยนผู้ตรวจสอบบัญชีนะครับให้เป็นที่เรียกว่า Big Three นะครับที่เป็นระดับมาตรฐานโลกเลยนะครับแล้วก็มีการ ทำระบบ ERP ภายในองค์กรนะครับซึ่ง step หรือขั้นตอนต่างๆนะครับที่เล่ามาเนี่ยมันจะสำเร็จไปไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่ได้ความร่วมมืออย่างเรียกว่าเต็มที่นะครับแล้วก็ จริงจังกันมากๆนะครับของเพื่อนพนักงานทุกคนนะครับสุดท้ายเราก็ทำสำเร็จได้ตามเป้าหมายเวลาที่เราวางไว้นะครับจนถึงวันนี้นะครับ พนักงานทุกคนก็ เวลาเจอในโรงงานนะครับผมไปโรงงานอยู่ประจำนะครับก็จะเจอทุกคนก็มีสีหน้ายิ้มแย้มนะครับแล้วก็ตื่นเต้นนะครับที่บริษัทของเรากำลังจะ เข้าจดทะเบียนเป็นมหาชนนะครับอย่างเป็นทางการแล้วก็พนักงานทุกคนก็ มีสิทธิ์ในการเข้าไปเป็นร่วมเป็นเจ้าของนะครับขององค์กรของเราครับผม
ปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็เป็นประเทศผู้ส่งออกไก่นะครับไม่ว่าจะเป็นไก่สดไก่แปรรูปแต่เนี่ยถ้าอยากจะให้มันดีขึ้นเนี่ยเราจะต้องได้รับการส่งเสริมอะไรจากทางภาครัฐบ้างครับ
เราทางภาคเอกชนนะครับโดยผ่านทางสมาคม ผู้ผลิตไก่ส่งออกนะครับก็เรียกว่าทำงานกันอย่างค่อนข้างใกล้ชิดนะครับกับทางภาครัฐไม่ว่าจะเป็นโดยตรงเลยก็คือกรมปศุสัตว์นะครับผมแล้วก็กระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นเรื่องของกระทรวงพาณิชย์นะครับกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ หรือว่า หน่วยงานอื่นๆนะครับที่เกี่ยวกับภาครัฐนะครับก็เรียกได้ว่า ก็ช่วยกันนะครับ ที่จะทำให้ ไก่ของประเทศไทยเนี่ยเติบโตไปในตลาดโลกนะครับจะเห็นได้ว่าย้อนหลังไป5ปีนะครับ ไก่ไทยเนี่ยมีการออกไปเจาะตลาดได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆในเวทีโลกนะครับเราค่อยๆขยายตัวฟุตปรินท์ของไก่ไทยออกไปในตลาดโลกนะครับก็เหล่านี้นะครับก็คงจะเรียกว่าสำเร็จไม่ได้เลยถ้าไม่ได้รับความร่วมมือกันทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะครับ ที่ต้องว่าเปิดใจรับฟังกันนะครับถึงปัญหาถึงข้อจำกัดนะครับแล้วก็ทำงานกัน เรียกว่าหนักมากๆมาตลอดครับผม
ครับผมแล้วจากนี้ต่อไปเนี่ยอนาคตของ บริษัทเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหนคุณณัฐพลเนี่ยจะพาบริษัทไปในทิศทางไหนเราจะอยู่ในประเทศ มากขึ้นขยายตลาดในประเทศหรือว่าจะบุกตะลุยไปในต่างประเทศตลาดต่างประเทศมากขึ้นครับ
ครับผม ต้องเรียนว่าณ ปี 2566 นะครับยอดขายของเรานะครับเป็นสัดส่วนในการส่งออกที่ประมาณ 53% นะครับแล้วก็อีก 47% นะครับของยอดขายนะครับเป็นการขายภายในประเทศนะครับ เรามีแผนนะครับที่จะขยาย ตัวยอดขายในส่วนของการส่งออกนะครับโดยเฉพาะตัวสินค้าไก่แปรรูปปรุงสุกนะครับที่มันมี margin ที่ดีนะครับ แล้วก็ความผันผวนของราคาตลาดเนี่ยมันน้อยกว่านะครับเราต้องการจะดันยอด การขายสินค้าส่งออกไปที่ 65% นะครับ ภายใน 3 ปีครับผม
ครับคำถามท้ายที่สุดอยากให้คุณณัฐพลพูดถึงปรัชญาและวิธีการคิดในการบริหารธุรกิจที่ทำให้ธุรกิจของเราประสบความสำเร็จและก็ยั่งยืนในอนาคตจะมีอะไรบ้าง
ครับผม ก็อันนี้ก็เรียกว่า สิ่งที่เราบริษัทของเรานะครับยึดมั่นมาตลอดนะครับในการทำธุรกิจมามากกว่า 40 ปีนะครับก็คือเรื่องของความจริงใจนะครับแล้วก็การดูแลทุกปาร์ตี้ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวลูกค้าของเรานะครับตัวซัพพลายเออร์ของเรานะครับตัวพนักงานที่เป็นคนทำงานร่วมกับเรานะครับรวมถึงชุมชนรอบข้างนะครับ เราเชื่อว่าเรา มี mission นะครับที่จะต้องส่งมอบความเจริญเติบโตนะครับให้กับทุกๆเรียกว่า stakeholder ที่เกี่ยวข้องกับเรานะครับ การทำธุรกิจสำคัญที่สุดนะครับที่คุณพ่อผมจะย้ำอยู่เสมอนะครับ มันต้องเติบโตไปด้วยกันนะครับ ทุกๆส่วนนะครับแล้วก็เติบโตอย่างยั่งยืนนะครับเราคงไม่ได้มองเรื่องของการมียอดขายเป็น2เท่า3เท่าใน5ปีนะครับแต่ขาดความยั่งยืนนะครับเราคง เน้นเรื่องของการเพิ่มมูลค่าให้กับทุกๆรายละเอียดในกระบวนการผลิตของเรานะครับ แล้วก็ทำให้ต้นทุนเราแข่งขันได้
ครับและนี่คือคุณณัฐพล ดุษฎีโนดประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Food Moment หรือว่า FM อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากจะให้รายการ The Billionaire Way ไปสัมภาษณ์ใคร แจ้งมานะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปสัมภาษณ์ไปรู้จักกันครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณณัฐพลมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถนนคนพันล้าน The Billionaire Way.